ไม่ควรออกกำลังกายหนัก ไม่ควรทำงานหนัก ถ้าเราต้องออกไปนอกบ้าน ถ้าไปทำงานหนักหรือออกกำลังกายหนักไม่ควรนะครับ เพราะว่าวิธีป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จะมาเข้าสู่ตัวเรานะครับ อันดับแรกครับ ต้องตรวจสอบสภาพอากาศครับ เดี๋ยวนี้มีแอปจำนวนมากมายหลายแอปครับ ที่สามารถตรวจได้ครับว่า ขณะนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย หรือสถานที่ที่เราจะไปเนี่ย มันมีฝุ่นอันตรายแค่ไหน ถ้ามันอันตรายมาก เราก็หลีกเลี่ยงครับ ไม่ควรจะไปณที่บริเวณนั้นครับ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปยังที่ที่มีฝุ่นมากๆ ต้องสวมแมสอย่างมิดชิดมากๆ เหมือนคล้ายๆป้องกันเชื้อโควิดเลยครับ รวมถึงจะต้องสวมแว่นตาด้วยครับ เพราะว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย มันสามารถเข้าทางจมูก เข้าทางปาก และเข้าทางตาได้ครับ และที่สำคัญคือ ถ้าอยู่ในบริเวณที่มีฝุ่นเยอะๆ ไม่ควรออกกำลังกายหนัก ไม่ควรทำงานหนัก ถ้าเราต้องออกไปนอกบ้าน ถ้าไปทำงานหนักหรือออกกำลังกายหนัก ไม่ควรนะครับ เพราะว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะเข้ามาในร่างกายเราได้ และสุดท้าย ถ้าเราอยู่ในบ้านหรืออยู่ในสถานที่ที่ปิด ถ้าเรามีเครื่องฟอกอากาศ เครื่องฟอกอากาศครับ จะช่วยกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ครับ ทั้งหมดที่หมอเล่ามานี้ก็คือวิธีป้องกันในการที่จะไม่ให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาตัวเราครับ